เอาละจ้าสวัสดีจ้ามาพบกับแม่ผึ้งช่องกินไปทำไปไทยลาวอีกแล้วจ้ะมื้อนี้แม่ผึ้งก็สิมาหมักหมูแบบสูตรแบบเอาไว้ใส่ ข้าวผัดเอาไว้ผัดซีอิ๊วเอาไว้ใส่ราดหน้าเนาะจ้ะเวลาลูกค้าเพิ่นสั่งจังซี่นะ แล้วก็เอาไปเป็นพวกผัดพริกหยวกจังซี่จ้ะหมูมันก็สินุ่มๆเนาะสูตรหมักหมูที่แม่ผึ้งเฮ็ดนี่ ลูกค้ากินได้ลูกค้าก็ชมว่าหมูนุ่มดีเนาะจ้ะ แต่ว่าก่อนที่แม่ผึ้ง สิเอาไปผัดข้าวให้ลูกค้าแม่ผึ้งต้องล้างอีกทีหนึ่งก่อนจ้ะ เฮาไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปจ้ะเพราะว่า พอขายอาหารแล้วก็บุญๆยุ่งๆทุกมื้อเลยจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะ หมูแม่ผึ้งใส่หมูเป็นหมูสันคออันที่ใส่มื้อนี้เป็นครึ่งกิโลจ้ะ หั่นเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มี ไข่ไก่ แล้วก็มีของที่วางไว้นี่จ้ะมาเบิ่งกันเลยว่ามีอีหยังแหน่เนาะ แม่ผึ้งสิใส่น้ำต้มสุกไป2ทัพพีจ้ะ ซอสหอยนางรม ประมาณนั้น1ช้อนชาแบบพูนๆจ้ะ อันนี้เป็นผงรสดีจากเครื่องช้อนชาเนาะ น้ำตาลทรายประมาณปลายช้อนชาจ้ะ ซีอิ๊วขาวแม่ผึ้งก็สิใส่ซ้ำกันกับ ซอสหอยนางรมจ้ะ ประมาณช้อนชาพูนๆเนาะ อันนี้คือแป้งมันจ้ะแม่ผึ้งใส่ไปประมาณ1ช้อนชาบ่ค่อยเต็มปานใดจ้ะ ต่อหมู1ครึ่งกิโลเนาะ เบกกิ้งโซดาแม่ผึ้งสิใส่ไปประมาณปลายช้อนชาจ้ะ ประมาณนี้ อันนี้คือไข่ไก่แม่ผึ้งสิใส่ไปบ่เบิดจ้ะ สิใส่ไปประมาณครึ่งฟอง แต่ว่าถ้าเป็นหมูโลนึงแม่ผึ้งสิใส่ไปฟองนึงเลย พยายามให้มันเข้ากันด้วยจ้ะ โอเคจ้ะหลังจากที่เฮาอันขยำขยำให้น้ำมันเข้ากันแล้วเนาะ เราเอามาเทแบบนี้เลยจ้ะ เทใส่ในหมูเฮาเลยเนาะ ขยำขยำให้เข้ากันเลยจ้ะ นั่นจะคือแม่ผึ้งบอกตอนแรกนั่นละว่าเวลาแม่ผึ้งสิเอาไปผัดให้ลูกค้าอิหยังสิแม่ผึ้งก็สิเอาไปล้างน้ำก่อนจ้ะ หมูนุ่มมากเลยจ้ะเนี่ย อันคนเฒ่ากินได้สบายเลยแบบว่า หมูมันบ่แข็งอะนะมันแบบเคี้ยวง่ายๆอ่ะ อันนี้ลูกค้าก็ชมมาอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> ลูกค้าบอกว่าอันฟันบ่ค่อยดีพอ เลยกินหมูผัดของอันแม่ผึ้งนะบอกว่าเออมันนุ่มดีว่าซั่น โอเคจ้ะแบบนี้แหละแล้วแม่ผึ้งก็สิใส่ถุงไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เวลาลูกค้าสั่งก็เอามา ผัดให้ บางทีสูตรบางทีมันก็บ่คือกันเนาะจ้ะบางคนก็ซื้อเป็นแบบว่าผงหมักหมูนุ่มมา ใส่ไปเลยจังซี่นะแต่แม่ผึ้งก็สิหมักแบบนี้แหละเพราะว่าแม่ผึ้งเคยหมักแบบนี้เนาะ หมูนุ่มจ้ะ โอเค อันขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาอันติดตามรับชมแม่ผึ้งจังได๋ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งแหน่เด้อจ้า